โอเคสวัสดีครับวันนี้เรามาเล่นแมปอะไรนะ ที่เขาแบบเป็นทางยาวๆแล้วมันจะมี
ขณะที่นายเฉลิมพงษ์แสงดีสสเขตสองภูเก็ตพรรคก้าวไกลบอกว่าต้องยอมรับว่าวันนี้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นกัญชาเสรี
monster มาเนาะ ผมก็เรียกไม่ถูกอะ่ะ ก็ มาดูเองเนาะ
จึงมีความพยายามในการควบคุมในความเสรีของร้านค้ากัญชาต่างๆโดยเฉพาะที่มีผู้ประกอบการและผู้ขายเป็นชาวต่างชาติขอให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ผมก็ไม่รู้ เอา easy ไปก่อนเออ นี่ เดี๋ยว มันก็จะเป็นแมปแบบเนี้ยแต่
และกระทรวงสาธารณสุขที่เป็นผู้รับผิดชอบในข้อกฎหมายพรบควบคุมกัญชาเข้ามาตรวจสอบ
จะทันกับวะ ซึ่งผมเก็บอันนี้อยู่นะจะเอาไว้ซื้อ พี
และดำเนินการตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดทั้งนี้เพื่อเป็นการสร้างภาพลักษณ์ที่ดีด้านการท่องเที่ยวของจังหวัดต่อไปนะคะหลังจากนี้อาจจะต้องถอดบทเรียนแล้วก็สร้างความเข้าใจให้กับชาวต่างชาติด้วยนะ
่สปิเกอร์แมน เด็ก โอเค ประมาณนี้แหละ ในคนเดียวน่าจะไม่ผ่าน
ข่าวนี้ก็อยู่ในความสนใจเช่นเดียวกันนะครับมีสาวคนหนึ่งอ้างว่าไปกินสุกี้เจ้าดังแถวบางแคแล้วจู่ๆหน้าบวมจมูกเน่าเสียค่ารักษาไปเกินครึ่งแสนล่าสุดมีความเห็นของคุณหมอที่ระบุว่าน่าจะมาจากการติดเชื้อหลังจากทำศัลยกรรมมากกว่า
เดี๋ยวเราซื้อจะเราจะซื้อพี่คิริโตะมาเนี่ย
นี่เป็นภาพหลังจากที่นางสาวปูเป้อ้างว่าไปกินสุกี้ชื่อดังแถวบางแคนะครับ
คิริโตะทำไม พี่คิริโตะ
แล้วจู่ๆมีอาการบวมแดงที่เบ้าตาและดั้งจมูกจากนั้นปากชาเวียนหัว
คิ ริโตะ อืมได้ อัพ
จนต้องไปหาหมอหมดค่ารักษาพยาบาลไปกว่า หกหมื่น บาททางคุณปูเป้ก็พยายามติดต่อไปยังร้านสุกี้ดังกล่าวทางร้านก็บอกว่าเดี๋ยวเป็นข้อความพร้อมคำขอโทษล่าสุดทางคุณปูเป้ผู้เสียหายนะครับก็เลยเข้าไปแจ้งความที่สน.
ดาวไว้นะหนึ่งวิเอง ไม่อัพ บางตัวผมจะไม่อัพนะผมจะอัปเกรดไม่ดี
ภาษีเจริญ หลังอ้างว่าไปกินสุกี้เจ้าดังแล้วเกิดอาการแพ้ขึ้นโดยเธอเล่าว่าเมื่อวันที่
เรา
สิบสอง สิงหาคมวันนี้นะครับเข้าไปกินสุกี้เจ้าดังเป็นครั้งแรกไม่เคยกินมาก่อนเลยแล้วพออาหารมาเนี่ยก็กินเข้าไปตามปกติแต่มันมีอยู่จานหนึ่งครับเป็นแมงกะพรุน ได้มาที่โต๊ะ
นี่มีปีโดนนี่เนี่ย
ตอนนั้นเธอบอกว่ามันมีกลิ่นเหม็นอะฉุน
อืม
เหมือนกับน้ำยาล้างทำความสะอาดเลยแล้วสีของแมงกะพรุนมันก็ใสมาก พอกินไปครึ่งชั่วโมงเกิดอาการปวดแสบปวดร้อนแล้วหน้าก็เริ่มบวม ก็ไม่แน่ใจว่าเป็นสาเหตุจริงๆหรือเปล่าแมงกะพรุนจานนี้แต่นอกเรื่องนะถ้าเกิดเป็นที่ถ้ามันเหม็นจริงๆเนี่ยจ้ริงๆไม่ควรฝืนกินนะ
โอ้ยโอ ย
อืม
ไม่ว่ามันจะเป็นยังไงก็ตามกินเข้าไปเนี่ยคุณเอาออกมาลำบากนะครับ เธอบอกว่าพอกินเสร็จแล้วเนี่ยกลับไปที่ห้องพัก ก็ทานยาแก้แพ้แล้วก็ยาแก้อักเสบกระทั่งนอนหลับไปตื่นอีกทีก็ตีสี่พบว่าโอ้โหเอาไม่อยู่ครับยาหน้าเนี่ยบวมไปทั้งหน้าเลยตาแทบปิดปากก็แข็งแน่นหน้าอกหายใจไม่ออกจนต้องไปหาหมอหมอก็เจาะเลือดไปตรวจพบว่ามีการติดเชื้อแบคทีเรียอย่างรุนแรงและพบว่ามีหนองจนต้องผ่าตัดเอาหนองออกและที่หนักที่สุดนะครับก็ต้องผ่าตัดเอาซิลิโคนที่จมูกออกหมดค่ารักษาพยาบาลไป
โอเค เกือบไม่รอด
หกหมื่น บาทส่วนที่ทำศัลยกรรมจมูกก็เจ็ดหมื่นกว่าบาท
เดี๋ยวให้มันมาตายตรงโอ้ my god
ดังนั้นเนี่ยอยากให้ทางร้านสุกี้รับผิดชอบค่ารักษาพยาบาลทั้งหมดด้วยกว่าแสนครับไปฟังครับ
ใช่ค่ะมันเป็นหมอสีเขียวๆอะค่ะ
ครับ
ที่มันข้าง คือออกมาเนี่ย
ก็คือผ่าตัดเพื่อบีบไล่ส่วนนั้นออก
ใช่เพื่อไล่คนนั้นออกหมอก็เลยบอกว่างั้นคุณต้องยอมถอดซิลิโคนออกนะก็เลยก็เลยต้องยอมถอดออกเป้อยากได้แค่ค่ารักษาพยาบาลตรงนี้เป้ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่เป้จะต้องมาแบบเออต้องมาเยียวยาหรืออะไรยังไง
โอเคเหลืออีกห้าตัวเรา เอาพิคลิโตะ
ก็แค่อยากได้ค่ารักษาที่เราเสียไปคืน
ใช่ค่ะจมูกของเรานี่ก็คือก็ไม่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 เอาเพราะว่าเราก็ถือว่าเราไปทาน
มีตัวนึง ตัวที่อยู่ข้างหลัง โดนโดนเมื่อกี้
ทานเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เบื้องต้นตำรวจนัดหมายให้คู่กรณีทั้งสองฝ่ายมาเจรจาไกล่เกลี่ยนะครับทางร้านสุกี้ก็ยืนยันว่าจะยินยอมรับผิดชอบค่าชดใช้ชดใช้ค่าเสียหายทั้งหมดเลยค่ารักษาพยาบาลค่าอะไรเนี่ยเดี๋ยวร้านสุกี้จัดการให้หมดนะครับ
ทีนี้เพื่อคลายความสงสัยทีมข่าวโมเนชั่นของเราก็ไปสอบถามข้อมูลยังแพทย์ผู้เชี่ยวชาญด้านศัลยกรรมที่โรงพยาบาลมาสเตอร์พีซนะคะซึ่งเป็นโรงพยาบาลชื่อดังใครที่อยากจะไปทำศัลยกรรมเนี่ยก็ไปกันที่นี่คือทางผู้เชี่ยวชาญก็เผยบอกว่าจากการตรวจสอบผลเลือดประวัติการรักษาแยกเป็นสองประเด็นก็คือเรื่องการแพ้อาหารและเรื่องการติดเชื้อซึ่งกลไกการเกิดโรคทั้งสองเรื่องนั้นไม่เกี่ยวข้องกันแต่อาจจะเกิดในเวลาที่ใกล้เคียงกันและกรณีนี้ชัดเจนว่าเกิดจากการติดเชื้อบริเวณแกนจมูกโดยเรื่องการศัลยกรรมทำจมูกแม้ผ่านไปหลายปีก็สามารถที่จะติดเชื้อได้
หมดประโยชน์เลยตรงเนี้ย อัพแล้วก็โอ้ย เงินไม่พอ เย้
อาจจะเกิดจากการหล่อซิลิโคนไม่ได้มาตรฐานขั้นตอนการทำศัลยกรรมอาจจะไม่ดีทำให้มีเชื้อโรคไปเกาะอยู่ที่แกนซิลิโคนที่เกาะเข้าไปหลังจากนั้นเนี่ยเชื้อโรคแรงแรงเข้าไปปั๊บมันก็จะเชื้อโรคนี่แหละค่ะสะสมไปเรื่อยๆจนเกิดอาการติดเชื้อซึ่งร่างกายของแต่ละคนเนี่ยเกิดการออกอาหารไม่เหมือนกันในลักษณะก็คือสาเหตุที่ทำให้ติดเชื้อก็คือสิวบริเวณจมูกแล้วก็ใบหน้าดังนั้นสรุปได้ว่าไม่เกี่ยวกับการแพ้อาหารแต่เป็นการติดเชื้อยิ่งลักษณะบวมบริเวณแกนจมูกที่ทำศัลยกรรมน่าจะเกิดจากตรงนี้มากกว่าส่วนการทานอาหารที่มีเชื้อโรคแปลกปลอมอื่นๆเนี่ยคือถ้าเกิดทานเข้าไปเขาบอกคุณหมอบอกไม่น่าจะเอฟเฟกต์ขนาดนี้
ครับ
ถ้าเกิดจะเอฟเฟกต์จริงๆจะเกิดผลร้ายแรงต่อร่างกายจริงๆเนี่ยก็คือท้องร่วงท้องเสียแล้วก็มีไข้
ถ้าอาหารเป็นพิษ
ใช่แต่เชื้อพิษนี่ไม่น่าเกี่ยวกัน
อืมเป็นมุมมองของแพทย์นะครับ
ก็ถ้าอัพเต็มก็
ส่วนเรื่องต่อไปนี้เชื่อว่าไม่มีใครเคยเจอนะครับถ่ายเอกสารขนาด
damage เยอะอุ้ยตีรัวนะพี่คิริโตะ
เอ สี่ แพงที่สุดเท่าไหร่คุณรู้ที่เคยถ่าย ห้าบาทก็แพงมากนะสาวคนนี้คุณผู้ชมถ่ายเอกสาร เอ สี่ ใบละห้าร้อยตอนนี้ผิดนะ ใบละห้าร้อยตอนนี้เนี่ยเหลือสองร้อยบาทใจดีเดี๋ยวลดให้เหลือสี่ร้อยพอเอาเรื่องนี้ไปโพสต์ในโลกออนไลน์จนกลายเป็นข่าวเท่านั้นแหละเจ้าของร้านบอกว่าขอโทษเดี๋ยวคืนตังค์ให้มาดูเรื่องนี้ครับเป็นรายละเอียดของผู้ใช้
เย้ ไม่ใช่อย่างนี้เลยอ่ะ
Facebook ที่เอามาโพสต์นะครับบอกว่าถ่ายเอกสารสี หนึ่งกระดาษ เอ สี่ ถ่ายทีเดียว
เดี๋ยวซื้อไททันฟูเคิลแทนดีกว่ามันแพงอย่างนี้นะ
สี่ร้อยบาท แพงครั้งแรกในชีวิตจริงๆโอ้โหคุณผู้ชมค่าครองชีพประเทศไทยมันจะแพงขนาดนั้นเลยเหรอถ่ายเอกสารสีแพงที่สุดเลยครับ
เนี่ยเนี่ยเนี่ยดูนะถ้าแทนไม่เชื่อมันแฟร์น่ะ ไททันสักอ๋อ แต่ แต่ถ้าเราซื้อแม่งหมดสูตรเลยอ่ะ
เลยสนใจอ่ะไปถ่ายเอกสารที่นี่ใช่ไหมแพงสะใจเหลือเกิน
เอาที
แล้วก็ต่อรองด้วยราคาเต็มๆคือห้าร้อยแต่เจ้าของลดให้ร้อยหนึ่งเหลือแค่สี่ร้อย
นี่เลย หนึ่งพัน
หลังจากที่ถูกเผยแพร่ออกไปแน่นอนครับกลายเป็นกระแสดังคนเข้ามาคอมเมนต์มีคนสนใจกันเยอะแยะมากมายบอกว่ามันเอาเปรียบกันเกินไปจริงๆทีมข่าวอยากจะทราบรายละเอียดครับก็เลยลงพื้นที่ไปพบกับนางสาวขวัญกมลและนางสาวสิริพร
ซื้อกันเลยแล้วก็ มัน
เป็นคนที่เอาเรื่องนี้โพสต์ลงใน เฟซบุ๊กนะครับทั้งคู่ก็เล่าให้ฟังว่าไปถ่ายเอกสารสิทธิ์ที่ดิน
ก็พูดมึงเรื่องด่าไหมเมย์จะตบหัวมึงดังแปะ
ตอนแรกมีน้องผู้ชายคนหนึ่งมารับเรื่องแล้วก็ตกลงราคากันก่อนนะครับน้องผู้ชายเนี่ยบอกว่าถ่ายเอกสารสีหกสิบบาทขาวดำยี่สิบห้าบาทถึงกับแพงแล้วนะแต่เธอแบบอ่ะก็ตกลงกันราคานี้แล้วกัน
เราจะเสกไททัน ก็ เอาโอ้ my god
ตกลงกันเสร็จเรียบร้อย พอตอนที่ถ่ายเอกสารเสร็จแม่ของน้องผู้ชายเนี่ยเอาเอกสารมาให้แล้วบอกไม่ใช่แล้วนะราคาเดิมอ่ะเอกสารขาวดำเนี่ย
yes sir มันจะแหลกปะ แหลกจริง ไอ้พวกนี้ไม่เป็น
แผ่นละยี่สิบห้าบาทสี่แผ่นคือหนึ่งร้อยบาทส่วนเอกสารสีคือใบนี้นะครับใบเจ้าปัญหาเนี่ยเขาบอกว่า เอ สี่ หนึ่งแผ่นแต่เห็นไหมมันมีรูปภาพตั้งห้ารูป เขาคิดรูปละร้อย
โอ้โห
ห้ารูปก็ห้าร้อย
แล้วก็ลดให้ด้วย
แต่เขาใจดีเขาลดให้แล้วกันเหลือสี่ร้อยบาทแผ่นนี้
ค่ะ
อันนี้คือแค่เอกสารสีนะถ้าไปรวมกับถ่ายเอกสารสีขาวดำ
ไอ้แหลกทำไมวะแหลกแหลกจัดเลยอ่ะโอ้ยค่ะ
ก็จะกลายเป็นห้าร้อยบาทพอดี
ค่ะ
เขาบอกว่าเนี่ยแหละ ตนก็ตกใจนะว่าทำไมมันแพงขนาดนี้แต่ตอนนั้นเนี่ยคือรีบแล้วทางแม่ของน้องที่เป็นพนักงานเนี่ยอ้างว่า
อึดอัดอึดอัด
น้องเขาเป็นออทิสติก